ยูเครนสุดท้ายยังไงก็แพ้แพ้รัสเซียนะครับและที่ผ่านมาโดยตลอดไม่ใช่ครั้งแรกนะครับในอัฟกานิสถานในอิรักนะครับในซีเรียก็เหตุการณ์ลักษณะเดียวกันนะใช้พื้นที่ของประเทศอื่นเป็นสมรภูมิสงครามนะครับยูเครนตอนนี้กลับกลายเป็นสมรภูมิสงครามเป็นเครื่องมือในการต่อสู้ของมหาอำนาจและ ของฟรีไม่มีในโลกโดยเฉพาะอาวุธนะครับยิ่งเกิดสงครามเท่าไหร่นอกจากยูเครนจะได้ซื้ออาวุธจากฝั่งของสหรัฐอเมริกาแล้วประเทศโดยรอบรัเสเซียที่อยู่ฝั่งตรงข้ามรัเสเซียก็ต้องซื้ออาวุธจากฝั่งฝั่งของสหรัฐอเมริกาและฝั่งของรัเสเซีย สวัสดีครับมาพบก,าากับผมท่ศักดิ์จิมกิตพัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนนะครับที่รับชมทั้งทาง Facebook รับชมทั้งทาง YouTube รับชมทุกแพลตฟอร์มของสำนักข่าววิหกนิวส์นะครับวันนี้ก็มีประเด็นที่น่าสนใจประเด็นที่น่าสนใจเป็นเรื่องราวของการต่างประเทศเริ่มต้นยูเครนฮะทูตยูเครนประจำญี่ปุ่นเชื่อปูตินนะครับอาจใช้อาวุธนิวเคลียร์ทำเนียบขาวนะครับ ในขณะที่ยันรัสเซียจะเจ็บหนักกว่าท่ายยึดธุรกิจของอเมริกันอีเกียแอปเปิลโตโยต้าโดดด้วยนะครับรอยเตอร์สำนักข่าวเอเจนซี่นะครับ, uter, า Agency, ร,บรายงานว่าเอกอัคราชทูดของยูเครนประจำญี่ปุ่นแถลงว่ามีความเป็นไปได้ที่ประธานาธิบดีวาลาดาเมี์ปุตินอาจจะใช้อาวุธนิวเคลียร์ในยูเครน เกิดขึ้นหนึ่งวันหลังทำเนียบขาวยืนยันว่าหากเครมลิมลนคิดที่จะยึดทรัพย์สินทางธุรกิจของอเมริกันในรัสเซียตามรายงานอาจจะต้องพบกับความหายนะทางเศรษฐกิจมากกว่าเดิมในท้ายที่สุดเปิดโผรายชื่อนักธุรกิจต่างชาติที่อาจจะส่อถูกยึดทรัพย์รวมทั้ง Apple, Microsoft, IK e a ี o y o ย t a น้ำมันเชล เป็นต้นนี่ก็เป็นปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นในขณะที่ลีออนมัสนะครับใจปั้มยอมจ่ายพนักงานเทสลา3เดือนเต็มถ้าถูกนะครับยูเครนเรียกตัวกลับไปเกณฑ์ทหารนะครับในขณะที่วลาดาเมียปูตินอนุมัติให้อาสาสมัครตะวันออกกลางนับหมืน่นรบช่วยในยูเครนสำนักข่าวเอเจนซนะครับรายงานว่าบันทึกภายในของบริษัทเทสลา นะครับระบุพนักงานชาวยูเครนที่ถูกเรียกตัวไปเกณฑ์ทหารกลับไปช่วยประเทศสู้รบกับรัสเซียพร้อมจะจ่ายเงินให้กับพนักงานเป็นเวลา3เดือนนะครับเป็นมาตรการที่รีออนมาสซีโใหญ่แสดงการสนับสนุนยูเครนอย่างต่อเนื่องด้านผู้นำรัสเซียถแถลงยืนยันอนุมัติให้อาสาสมัครจากตะวันออกกลางจำนวน16 0 0 0คนนะครับเข้าสู้รบ ร่วมกับรัสเซียในยูเครนในขณะที่มีการระดมทั้งฝ่ายไอซิสนะฮะเข้ามาร่วมรบกับรัสเซียด้วยนะครับในขณะที่ฝั่งของยูเครนได้รับการสนับสนุนจากฝั่งของสหรัฐอเมริกาในขณะที่รัสเซียนะครับก็มีการสนับสนุนกลุ่มอันกอิดะกลุ่มก่อก้ไลนะครับที่เคยทำสงครามต่อสู้ นะครับกับสหรัฐอเมริกานะครับมาร่วมกับรัสเซียนับหมื่นคนเพื่อทำสงครามเอาชนะยูเครนในรอบนี้ในขณะที่ดับฝันเซเลนสกี้ผู้นำาอ u ประกาศชัดเจนยะลั่นไม่มีระบบ s t s t ท็รับยูเครนเข้าเป็นสมาชิกผู้นำสาภาพยุโรปประนรามรัสเซียที่ก่อให้เกิดความทุกข์ทรมานแสนสาหัสต่อชาวยูเครนแต่ยังคงยืนกลานว่าทางกลุ่มไม่มีระบบ Fast t ท็กนะครับในการารับยูเครนเข้าเป็นสมาชิกปฏิบัติการทางทหารของรัสเซียนะครับในยูเครนถือว่าเป็นการรุกรานครั้งใหญ่ที่สุดในยุคหลังสงครามโลกครั้งที่2และจะสั่นคลอนความมั่นคงของยุโรปที่ยังทำให้รัฐบาลของยุโรปหลายชาติต้องหันมาทบทวนจุดยืนของกลุ่มนะครับ ตลอดจนนโยบายในด้านเศรษฐกิจและการป้องกันประเทศรวมทั้งเรื่องของพลังงานในขณะที่สหรัฐอเมริกาก็ยืนยันนะครับว่าจะไม่มีการนำกำลังนาโตและก็กำลังของสหรัฐอเมริกาเข้าร่วมรบในสงครามยูเครนเพราะเกรงว่าจะกลายเป็นสงครามโลกครั้งที่3ในขณะที่สหรัฐอเมริกามีการส่งจรวดประทับบ่ายิงช่วยยูเครนด้านวลา,าดาเมียปูตินสั่งทหารยึดอาวุธตะวันตก เอาไปให้กบฏในดอนมัสสหรัฐอเมริกาและองค์การสนธิสัญญาป้องกันแอตแลนติกเหนือหรือนาโตนะครับกำลังเร่งส่งอาวุธยุโทโธปกรณ์เข้าไปยังยูเครนต่อต้านการบุกของรัสเซียรวมถึงอาวุธที่มีความปรอะบ,บางสูงอย่างระบบป้องกันภัยทางอากาศชนิดประทับบ่ายิงซึ่งสามารถสอยเครื่องบินให้ตกได้แต่ก็สุ่มเสี่ยงที่จะตกอยู่ในมือของกลุ่มติดอาวุธ ซึ่งอาจจะนําจรวดเหล่านี้ไปใช้ในทิศทางที่ผิดขณะที่ประธานาธิบดีวาลาดามียปูตินประกาศนุนไอเดียให้ทหารของรัสเซียยึดอาวุธของตะวันตกจากชาวยูเครนแล้วนํามามอบให้กับพวกกบฏในดอนมสัสนะครับแทนนะครับในขณะที่ตะวันตกยอมกลืนเลือดคว่ำบาตรนะครับน้ำมันรัสเซียด้านผู้นําของอยูเครนแบกท่าถอดใจไม่เข้าร่วมกับนาโตนะครับสื่อ ตะวันตกได้มีการวิเคราะห์ว่านะครับสหรัฐอเมริกาจับมือชาติพันธมิตรนะรตะวันตกคว่ำบาตรน้ำมันซึ่งเป็นเสมือนเส้นเลือดใหญ่ท่อเลี้ยงเศรษฐกิจของรัสเซียในสัปดาห์นี้เพื่อทำการตอบโต้บริการลุกรานยูเครนซึ่งยืดเยื้อ,เ,อ,เ,อเข้าสู่สัปดาห์ที่3ขณะที่บุนนำยูเครนเริ่มส่งสัญญาณประนีประนอมโดยระบุจะไม่ดึงดันนำประเทศเข้าร่วมไปสมาชิกนะครับ องค์การสนธิสัญญาป้องกันแอตแลนติกเหนือหรือนาโตอีกต่อไปหลังจากสหรัฐอเมริกาและนาโต้ท่าทีชัดเจนว่าไม่ต้องการที่จะเป็นคู่ขัดแย้งโดยตรงกับรัสเซียนะครับในสงครามครั้งนี้ในขณะที่ประธานาธิบดีโจไบเดนนะครับพูดชัดเจนนะครับถ้าการสู้รบโดยตรงกับนาระหว่างนาโตกับรัสเซียในยูเครนจะกลายเป็นสงครามโลก ประธานาธิบดีโจไบเดนของสหรัฐอเมริกาได้มีการย้ําว่าสหรัฐอเมริกาและชาติพนันธมิตรนาโต้ทั้งหลายจะไม่สู้รบกับรัสเซียในยูเครนโดยระบุว่าหากเกิดสงครามเช่นนั้นขึ้นมามันคือสงครามโลกครั้งที่3เขาบอกว่าในขณะที่เราให้การสนับสนุนนี้แก่ยูเครนเราก็ยืนหยัดด้วยกันต่อไปในบรรดาสมาชิก พันธมิตรในยุโรปและส่งข้อความที่ไม่มีทางผิดพลาดไปได้ว่าเราจะปกป้องดินแดนนาโต้ทุกๆตะรางนิ้วด้วยพธุภาพอย่างเต็มที่ของสหรัฐอเมริกาและของนาโตได้รับการกระตุ้นตื่นตัวอย่างเต็มที่โจบไบเดนได้กล่าวแบบนี้อยู่ในขณะที่เมืองฟิลลาเดลเฟียนะครับรัฐเพนซิลเวเนียนะครับระหว่างการประสายกับชาวพรรคเดโมแกรตของเขา เขาบอกว่าถ้าเขาเคลื่อนไหวขึ้นมาในทันทีจะได้รับการอนุมัติและถ้าเราตอบโต้มันคือสงครามโลกครั้งที่3แต่เรามีพันธมิตรกรณีอันศักดิ์สิทธิ์บนดินแดนของนาโต้ซึ่งก็ระบุชัดเจนงานนี้นาโต้ไม่ทําสงครามโดยเฉพาะสหรัฐอเมริกาความบิดพลาดเกิดขึ้นอีกฮะรัสเซียขอขอ,อินเดียขออภัยขออภัยเผลอยิงมิสไซล์ใส่ปากีสถานอ้างขัดข้องทางเทคนิคกระทรวงกลาโหมของอินเดีย ได้แสดงความเสียใจอย่างยิ่งกรณีกองทัพเผอยิงขีปนาวุธข้ามแดนไปตกใส่ปากีสถานอ้างเป็นอุบัติเหตุที่เกิดจากปัญหาทางเทคนิคอินเดียและปากีสถานเคยทำสงครามกันมาแล้ว3ครั้งนับตั้งแต่ได้รับเอกราชจากอังกฤษเมื่อปี1947โดย2ครั้งเป็นการสู้รบที่มีชนวนเหตุมาจากดินแดนพิพาทแคชเมียร์ทั้งสองประเทศต่างตึงกำลังทหารอย่างหนานแน่น บุเลนพรมแดนและเคยเกิดเหตุกระทบกระทั่งมาแล้วหลายต่อหลายครั้งซึ่งทําให้วันเกรงว่าเหตุการณ์อาจจะลุกลามจนกลายเป็นสงครามนิวเคลียร์เกิดขึ้นได้กระทรวงกลาโหมของอินเดียระบุว่าระหว่างการซ่อมบ,บํารุงนะครับตามวงรอบปกติได้เกิดเหตุขัดข้องทางเทคนิคขึ้นทําให้ขีปนาวุธถูกยิงออกไปกองทัพอินเดียเปิดเผยว่าเผลอยิง น,นั่นเป็นรุ่นใดนะครับแต่ยอมรับว่าตกอยู่ในเขตของปากีสถานนะครับในขณะที่กระทรวงกลาโหมและกระทรวงการต่างประเทศของปากีสถานยังได้เรียกอุปทูตของอินเดียเข้าพบเพื่อประท้วงอย่างรุนแรงต่อเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นโดยชี้ว่าขีปนาวุธยิงขีปนาวุธอย่างสับเปล่าครั้งนี้ส่งผลให้ทรัพย์สินเสียหายและก่อความเสี่ยงแก่ชีวิต พลเรือนและอากาศยานในน่านฟ้าของปากีสถานคณะเดียวกันยังกล่าวหาอินเดียว่าเป็นภัยคุกคามต่อสักิภาพและเศรษฐภาพในภูมิภาคในการรัฐบาลยิวรดีนส่งทหารจำนวน500 0 0นนายไปประจําการยังดินแดนแคชเมียร์ฝั่งอินเดียนะครับซึ่งกลุ่มกบฏนะครับพยายามต่อสู้มานานหลายสิบปีเพื่อประกาศเอการาชนะครับหรือขอ หนวกดินแดนเข้ากับปากีสถานอินเดียเคยกล่าวโทษรัฐบาลปากีสถานว่าให้การสนับสนุนกลุ่มกบฏนี้ทว่าฝ่ายอิสลามยืนยันนะฮะให้การปฏิเสธนะครับอีกเหตุการณ์หนึ่งที่น่าสนใจฮะรัสเซียก็มีการแบนอินสตาแกรมแก้เผ็ดมีตาปล่อยผู้ใช้โพสต์แช่งวาลาดเมียปูติน หน่วยงานกำกับการสื่อสารของรัสเซียปิดกั้นการเข้าถึงอินส a าแกรมนะครับตั้งแต่วันที่14มีนาคมที่ผ่านมาโดยเป็นการแก้เผ็ดที่ Meta นะครับบริษัทแม่ของ Facebook และ i ิน t a g r กรนะครับผ่อนปรนนโยบายเรื่องการใช้ถ้อยคำเชิงเกลียดชังเปิดทางให้ผู้ใช้ในบางประเทศสามารถเปิดข้อความสาบแช่งกองทัพหมีขาวและประธานาธิบดี วาลาดาเมียปูตินได้นะครับในขณะที่บริษัทเมตาประกาศว่าบริษัทได้ผ่อนปรนนะครับนโยบายชั่วคราวระหว่างการโพสต์คอมเมนต์เกี่ยวกับยูเครนโดยอนุญ,ญาตให้ผู้ใช้สามารถโพสต์คำพูดทำนองว่าทหารรัสเซียไปไตายซะนะครับเพื่อแสดงถึงการต่อต้านปฏิบัติการรุกรานของรัสเซียได้ แต่ยังคงไม่อนุญาตให้มีการใช้ถ้อยคาเกลียดชังต่อชาวรัสเซียโดยทั่วไปนะครับซึ่งก็มีรายงานว่ารัสเซียเริ่มบล็อกแล้วก็จะทําการฟ้องร้องนะครับบริษัทเมตาของ Facebook ด้วยหากวิเคราะห์สถานการณ์การต่างประเทศตอนนี้นะครับสงครามยังคงต่อเนื่องนะครับราคาน้ํามันต่าลงราคาทองคําต่ำลงนะครับอย่างต่อเนื่อง แต่อย่างไรก็ตามราคาน้ํามันภายในประเทศไทยยังคงสูงอยู่นะครับสลิตรร้อยอยู่ประมาณนี้นะครับแต่ก็ลดลงมาแต่การลดลงมานั้นก็ยังไม่ใช่เป็นการลดลงอย่างถาวรเกมตอนนี้ตาต่อตาฟันต่อฟันนะครับการดําเนินการของรัฐบาลของสหรัฐอเมริกาคงประกาศชัดเจนจะไม่เข้าทําสงครามนะครับครั้งนี้ใช้ยูเครน เป็นสมรภูมิเป็นสำคัญนะฮะตอนนี้ยูเครนกลับกลายเป็นเหยื่อทางการเมืองระหว่างมหา,หาอำนาจ2ฝ่ายเมื่เชิญงานนะสังเคราะห์ผมเคยเรียนหุ้นส่วนไว้นะครับว่ายูเครนสุดท้ายยังไงก็แพ้แพรัสเซียนะครับและที่ผ่านมาโดยตลอดไม่ใช่ครั้งแรกนะครับในอัฟกานิสถานในอิรักนะครับในซีเรียก็เหตุการณ์ลักษณะเดียวกันนะใช้พื้นที่ของประเทศอื่น เป็นสมรภูมิสงครามนะครับยูเครนตอนนี้กลับกลายเป็นสมรภูมิสงครามเป็นเครื่องมือในการต่อสู้ของมหาอำนาจและของฟรีไม่มีในโลกโดยเฉพาะอาวุธนะครับยิ่งเกิดสงครามเท่าไหร่นอกจากยูเครนจะได้ซื้ออาวุธจากฝั่งของสหรัฐอเมริกาแล้วประเทศโดยรอบรัสเซียที่อยู่ฝั่งตรงข้ามรัสเซีย ก็ต้องซื้ออาวุธจากฝั่งฝั่งของสหรัฐอเมริกาและฝั่งของรัเสเซียด้วยนะครับเรื่องของราคาน้ํามันที่สูงขึ้นจํานวนน้ามันเท่าเดิมคือ1นลิตรแต่ราคากับสูงขึ้นอย่างต่อเนื่องเพราะตะวันออกกลางตอนนี้ผมย้ําอีกครั้งมีกลุ่มที่เรียกว่ากลุ่มโอเปกปัจจุบันรวมกันเรียกว่าโอเปกพลัสนะครับที่มีซาอดุดิอาระเบียและรัสเซียเป็นแกนนํายังคงประกาศขึ้นราคาน้ํามันในการต่อสู้และล่าสุดนะครับ กลุ่มสหภาพยุโรปยืนยันที่จะไม่มีการคว่ำบาตรทั้งหมดเกี่ยวกับราคาน้ำมันนะครับที่กำลังพุ่งสูงขึ้นเพราะบางประเทศเท่านั้นที่ยอมทำการคว่ำบาตรโดยเฉพาะสหรัฐอเมริกาและอังกฤษส่วนประเทศอื่นๆในสหภาพยุโรปไม่ยอมทำการคว่ำบาตรในขณะที่รัสเซียก็ประกาศถอนตัวออกจากสหภาพสภายุโรปนะครับเนะนื่องจากไม่พอใจที่ถูกคว่ำบาตร ทางการเมืองนะครับมีความพยายามที่จะมีการเอาผิดกับรัสเซียโดยใช้สารโลกนะครับที่กรุงเฮกประเทศฝรั่งเศสเป็นเครื่องมือในการเอาผิดแต่นะครับคงจะลำบากเพราะว่าราัสเซียได้ถอนตัวออกจากการเป็นสมาชิกนะครับของสารโลกเป็นที่เรียบร้อยเกมนี้นะครับอาจจะเสียเวลาไปบ้างแต่อย่างไรก็ตามปลายทาง ย้ำอีกครั้งในเชิงงานสังเคราะห์จะจบที่การเจรจานั่นเองนี่คือเรื่องราวของการต่างประเทศเข้าใจการต่างประเทศก็จะเข้าใจประเทศของเราขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อกัอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทําความดีเพื่อความดีผมเอิอศักดิ์จิมกิจวัฒนาสวัสดีครับอย่าลืมกด subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะคะ